วันนี้เราจะมาประกอบเชื่อมท่อ UPVC นะครับ แฟงหรือหน้าแปลน รีดิวหรือข้อลด elbow หรือข้องอ วาล์วหรือวาล์ว และกาวนะครับ
50หลวงมี15มี
ครับก็ขอสวัสดีนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผมsuwat diy นะครับ วันนี้ จะมีการประกอบแล้วก็เชื่อม ท่อ UPVC นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเห็นงานประกอบ ท่อแบบนี้มันก็จะมีเฉพาะการทากาวอย่างเดียว แต่งานนี้จะมีการเชื่อมด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายที่ ต้องใช้ความแข็งแรงคือต้องเน้นนิดนึงนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นลายที่นำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม วาล์วตัวนี้มันจะมีโอลิงด้วยนะฮะ เวลาประกอบต้อง ระวังอย่าให้โอลิงหายไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับ เมื่องานประกอบเสร็จนะครับ ทีนี้ก็มาถึงงานเชื่อมนะฮะ และนี่ก็คือ หน้าตาของลวดเชื่อม UPVC นะครับ แล้วก็จะมีตู้เชื่อมตัวนี้ระบบการทำงานมันก็คือมันจะใช้ลม เป่าความร้อนออกมานะครับ ลักษณะเหมือนไดร์เป่าผม ตัวนี้จะเป็นท่อลมนะครับ สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็วอลลุ่มเร่งเบาไฟตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กเสียบ เวลาประกอบนะฮะ ยัดท่อลมเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าไป จากนั้นเราก็ เปิดสวิตช์ปรับ ไฟเบาแรง อาจจะต้องเสียบปลั๊กก่อนนะฮะ ส่วนหัวเชื่อมด้านในมันก็จะเป็นขดลวดทำความร้อนนะครับ เวลาเราเชื่อมลมมันก็จะเป่าความร้อนไปที่ชิ้นงานนะฮะ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังสับสนอยู่ เกี่ยวกับคำว่า PVC UPVC แล้วก็ PPVC นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ ทุกอย่างเนี่ยมันมาจากตัวผง PVC นั่นแหละนะครับ ส่วนคุณสมบัติที่เขาจะใช้งานอย่างท่อตัวนี้นะฮะเขาต้องการความแข็งแรงความเหนียวความทนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีส่วนผสมที่แตกต่างออกมาก็กลายเป็นUPVC ส่วนเวลาที่เขาไปทำสายยางนะครับเขาต้องการความลื่นความยืดหยุ่นอะไรแบบนี้ เขาก็ผสม ผงอีกตัวหนึ่งเข้าไป ก็จะกลายเป็น PPVC ซึ่งทั้งหมดมันก็คือมาจาก PVC นั่นแหละนะครับ ในเวลาเชื่อม สังเกตดูว่าที่มันรอยไม่ไหม้เนี่ยนะฮะมีรอยไหม้นิดนึงเนี่ยนั่นคือรอยมันไหม้กาวนะครับ ไฟผมก็ปรับไว้ประมาณนี้ฮะเลข6เลข7เวลาที่เราเริ่มเชื่อมนะฮะเราก็ เป่าความร้อนไปที่ปลายลวด กับแกบของชิ้นงาน นะแต่ต้องรอให้กาวมันแห้งก่อนนะครับ แล้วก็เวลาประกอบเนี่ยถ้าจะให้ดีอย่าให้กาวมันเยิ้มออกมานะครับถ้ากาวมันเยิ้มออกมาแล้วมันโดนความร้อนจาก เครื่องเป่าตัวนี้เครื่องเชื่อมตัวนี้นะมันจะเป็นรอยไหม้ไม่สวยงาม แต่ทั้งนี้มันก็รอยไหม้มันก็แก้ได้นะครับโดยการใช้กระดาษทรายขัดเบาๆหรือว่า ใช้สีมาทาทับก็ได้นะครับ พอลวด มันเกิดความร้อนนะฮะ กับชิ้นงานเนี่ยเราก็กดลวดไปที่ชิ้นงานแล้วก็มันจะละลายติดกันเลยนะฮะ ผมเปิดไฟแรงก็เลยต้องใส่หัวเชื่อมไปมานะครับ ถ้าแช่นานมันจะไหม้นะ แต่ถ้าเราเปิดไฟเบาๆเราก็ไม่ต้องสายก็ได้แล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆเป่าไป เมื่อเราเดินลวดมาครบรอบนะครับตอนที่จะจบแนวเชื่อมให้เราซ้อนแนวขึ้นไปนะครับ โดยซ้อนไปครึ่งหนึ่ง เนี่ยให้ร่องมันอยู่ตรงกลางพอดี จากนั้นให้เราใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ตัดเบาๆแล้วก็ดึง มันก็ออกแล้วนะฮะ เนี่ยส่วนรอยไม่ไหม้นี่คือรอยกาว ที่มันเยิ้มออกมา ส่วนจอยที่เหลือเนี่ยเราก็ไล่เชื่อมเหมือนกันหมดเลยนะครับ สำหรับการทากาวอย่างเดียวนะครับบางทีถ้ามันโยกเนี่ย มันก็อาจจะ เกิดการรั่วได้นะครับ แต่ถ้าเราเชื่อมทับไปแบบนี้นะโอกาสที่มันจะโยกมันก็ยากดังนั้นความแข็งแรงมันก็จะเพิ่มเป็น2เท่านะครับ การประกอบสำหรับ การเชื่อมนะครับเนี่ยถ้ามันมีกาวมันจะเกิดรอยไหม้มันจะดูไม่สวยงามแบบนี้นะครับ คือมันจะไหม้กาวที่มันเยิ้มออกมาเนี่ยนะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดรอยไหม้เนี่ยเวลาเราทากาวเราอย่าให้มันเยิ้มออกมาหรือไม่ก็เช็ดออกแบบนี้นะครับก่อนเชื่อมนะ มันก็จะไม่มีรอยไหม้นะ นี่อันนี้ไม่มีรอยไหม้เนี่ยคือกาวมันไม่เยิ้มนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถแต่งได้นะครับ ครับก็จบไปนะครับ สำหรับตัวอย่างการประกอบแล้วก็การเชื่อมท่อ U PVC นะครับ ซึ่งตรงนี้ เราไม่เชื่อมก็ได้นะครับเราทากาวมันก็อยู่แล้วเหมือนที่เราทำตามบ้านตาม ร้านของเรานะครับก็คือทากาวอย่างเดียวมันก็อยู่แต่ว่าถ้ามีการเชื่อมลงไปเนี่ย มันจะป้องกันการโยกแล้วก็มันจะเพิ่มความแข็งแรงขึ้น อีกเป็น2เท่านะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่นำมาให้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ